สวัสดีค่ะ เกษตรอีสานกานดามาแล้วเด้อค่ะ นี่สิพามาเบิ่งนาทาม หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะคะ สังกะสีก็เปิดออก สังกะสีมาเปิดออก ลมแฮงเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ ปั่นข้าวหว่านข้าวไว้ ว่าจะได้มาสูบน้ำใส่บ่ได้สูบเลย ฝนตกมาให้พอดีเลยค่ะ ดีแฮง นี่ค่ะม่วนนี่ สูบน้ำใส่ไว้ เกิดเบิดแล้วค่ะ นาทาม อากาศดีดีค่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้ามา ตอนเช้า ยามเช้าอากาศดีแฮงค่ะ ฝนตกเมื่อคืนค่ะ แฮงแฮงค่ะ ฝนตก ฝนฝนฝนตกเดือนมกราแหม เนี่ยสังกะสีออกเลย <laughs> กระท่อม กระท่อมน้อย กระท่อมน้อยสังกะสีเปิดเลยค่ะ เดี๋ยวสิพาลงมาเบิ่งข้าวม่วนที่ดำไว้นะคะ หว่านไว้กับดำไว้ ตัวนี้ ตัวนี้หว่านแล้วก็หว่านข้าวดิบไว้ค่ะ ว่าจะได้สูบน้ำแช่ไว้สองคืน พอดีฝนตกมาให้พอดีเลยค่ะนี่ ฝนตกมาพอดีเลย บรรยากาศนาทามบ้านเฮา โอ้ย บรรยากาศดีดีค่ะ ยามมื้อเช้ามา หลังฝนตก วันที่สามมก มกราสองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยค่ะนี่ ฝนตกเดือนมกราค่ะ เดี๋ยวค่ะ ข้าวม่วนดำไว้ ปู๊น ยายศักดิ์กำลังสามข้าวอยู่ ยายศักดิ์กำลังดกกล้าสามข้าวอยู่ เมียก็มาถ่ายคลิป เลาะถ่ายคลิป เอาขี้จิ้งหรีดมาหว่านข้าวค่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะนี่ ลดต้นทุนค่ะ ลดต้นทุนบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย หว่านขี้จิ้งหรีด ดำไว้แล้วก็ขี้จิ้งหรีดมาหว่าน ข้าวเขียวอยู่เด้อจ้ะนี่ ข้าวก็งาม แตกกอดี คือจั่งเฮาใส่ปุ๋ยอยู่เด้อจ้ะ เพราะว่า ก็บ่รู้ว่าเขามีสารอิหยังแหน่อยู่ในขี้จิ้งหรีดนะคะนี่ งามอยู่เด้ แตกกอดีอยู่ สิประมาณนี้นะคะนี่เขานาทาม แปลงนี้เฮ็ดอยู่ประมาณสี่ไร่จ้ะนี่ สี่ไร่ นี่ว่านเอาค่ะตัวนี้ ตัวนี้ว่านเอา ว่านน้ำดำน้ำจ้ะตัวใดมันน้ำหลาย หรือว่ามันอยู่ข้างล่างสุดก็เฮาก็ดำเอาจ้ะ ตัวใดที่เฮาว่านได้เฮาก็ว่าน ดำนี่ก็ดำเองนะคะบ่ได้จ้างคนเลยค่ะ ดำเองดกเอง อันนี้หม้องตั้งเครื่องสูบน้ำสูบขึ้นไปใส่ข้างบน นี่ก็น้ำไหลแล้ว นี่ก็ม้วนม้วนม้วนดำไป มันสีดำไว้เริ่มเขียวแล้วค่ะ ถ้าหน้าฝนนี่แถวนี่ท่วมเบิดเลยค่ะนี่ หน้าฝนนี่แถวนี่ท่วมเบิดเลย เขาจังว่าเป็นนาทามแต่เฮ็ด เฮ็ดนาปีบ่ได้นะคะต้องเฮ็ดนาแล้งอย่างเดียวค่ะเพราะว่าแถวนี้ถ้าหน้าฝนนี่จะท่วม มื้อเช้านี่ย่างลงมาได้ปลาได้ปลาค่อตัวหนึ่ง เพิ่นกำลังสิบืนขึ้นอันนั้น ไม่ซักได้ปลาค่อตัวหนึ่งไหม ตัวนี้ แถวนี้น้ำจะท่วมเบิดเลยค่ะนี่ หลังจากน้ำท่วมแล้วเราจัง น้ำลดแล้วเราก็ มาเฮ็ดนาแล้งกันค่ะ งามค่ะ นาทามนี่บ่ บ่ได้ใส่หยังมันก็งามอยู่แล้วนะคะนี่ เวลาเราเอาน้ำใส่จั่งซี้ มันจะเป็น ดินเหนียวแน่นะคะนี่เวลาเราเอาน้ำใส่ก็อยู่ได้โดนนะคะมันจะบ่ น้ำจะบ่ค่อย บกไวปานใด เขาก็เฮ็ดกันเบิดหมู่บ้านค่ะนี่ นาทาม แล้วก็หม้องหนึ่งหม้องตั้งเครื่องสูบน้ำ แล้วเราดำไว้ ที่ตรงนี้ พ่อเพิ่นก็ให้ คนละ สามไร่กว่าจ้ะ เพิ่นเฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวไว้ให้เลย นี่ก็ตัวนี้ สามตะกร้า เพราะว่า ดกเอาข้าวจากไร่นี่มามาดำ มาดำ มาดำแถวนี้ ดำข้างล่าง เดี๋ยวไปส่งมาสาม นี่จะเอาขี้จิ้งหรีดมาหว่านตรง เพิ่นว่าข้าวเพิ่นเหลือง ขี้จิ้งหรีดมาหว่านเลย งามบ่พี่น้อง ข้าวงามงามแตกกอดีดีโอ้ โอ้ยยากยากแม่งเด้อค่ะ อู้นี่สัก นี่สักสาม สามเข่า อีกข้างหนึ่งมันก็น้องเฮ็ดจ้ะ แถวนั้น น้องก็เฮ็ด น้องเฮ็ดสามแถว เฮ็ดหยังสามข้าว แกนี่ดิสามแล้วบ่ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะเด้อจะได้ติด จะได้เบิ่งคลิปต่อไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนาบุงอีก เมื่อคืนฝนตกแห้งหลาย สวนไผ่กิมซุ่งก็สิซุ่มชื่นไปแน่อยู่ดอกเจ้าเนี่ย สิบ่ได้เอาน้ำใส่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า